นี่ครับฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับผม เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด ครับ ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่านะครับ มี เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ครับ ที่ออนบายพาส
โอ้คือแถมแนวมักเสนอบาทเนี่ย
เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นลูกค้าเก่าเกรด A นะครับ เริ่มดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีดาวน์ครับ จ่ายวันรับรถ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเป็นลูกค้าเกรด A บวกนะครับ เกรด สาม เอ ครับ เกรด สาม เอ ส่วนลดดอกเบี้ย สอง บาทนะครับ ลูกค้าใช้เงินดาวน์อยู่ อ่า แสน แสนห้านะครับผม แสนห้า ลูกค้าดาวน์แสนห้า แต่วางดาวน์จริง หกหมื่นนะครับผม ตัวนี้ เอ่อ ส่งงวดปีละแสนเก้าเจ็ดพันครับ แปดปี ตัวนี้ส่งแบบบ่มีงวดย่อยนะครับ เอ็ม เจ็ดห้า ตอนนี้นะครับ จะมีซอยดาวอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นนะครับ เอ่อ ได้ส่วนลดใบมีด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ลูกค้าเลือกเป็นส่วนลดใบมีด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยดาว แปดหมื่นบาทนะครับ ส่งแปดปี ปีละแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันครับ นะครับ อ่า วันนี้ส่งบ้านหนองขุ่นนะครับ ตำบลค้อทอง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ฮอดบ้านฮอดซองเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวรถใบมีดนะครับ เลยลูกค้าเพิ่นว่าจะไปซื้อผานข้างนอกนะครับ นี่
ตัวมาหอดบ้านหอดเฮียนก็เฮ็ดเวียกหลายๆตัว
มันไงเลย
รถดุเนาะ รถดุรถหาเงินเนาะ
คันใหญ่คักเนาะแม่เนาะ
แม่น
อู้นี่จังถึงใจ
อันปานพี่ล่ะมันจังบ่เปลียงแฮงเจ้าของ
ถึงใจว่า
มันจังบ่ได้อยู่นะ
มันจังบ่นั่นบ่มันจังบ่ได้โยกน้ำรถบ่
เออ
ท่านเดี๋ยวนี้
ตำพ้นย่ำไหนไม่ได้
เออ
หัวไปก่อน อันว่านี่เอ็นไปได้ยึกได้
จังบ่ได้โยกน้ำสิ
ก็ยังว่าล้อล้อทั้งหนานจะซ้ำขนาด ว่ามันสิทอกันคุณบอก ล้อหน้ากับล้อหลัง โอ้ยทอกันคักๆแล้ว
สวยงามมากครับ
ถ้าเป็นบ่ล่ะโซเฟอร์ถามละเอียดนะโซเฟอร์ มันสุกบ่ได้เด้อนี่เตือนเตือนคนไปสุก
นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบสี่จังหวะนะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผม ตัวนี้เป็น อ่า สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้ น้ำหนักรถก็อยู่ประมาณ สาม ตันนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนแนะนำส่งมอบนะครับผม ตอนนี้ลูกค้าเคยใช้รถมาแล้วรถ ห่างไปสามคันแล้วครับ ตอนนี้ก็ บอกแค่ การรับประกันนะครับผม นะครับ ในคันเดิมลูกค้านะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ พี่ออนบายพาสมาช่วยนะครับวันนี้
ไม่มันบ่ได้เจ็บไงเลยนั่นดอก โอ้เบิด นอกจากแต่สิบ่ไปเหยียบเหยียบมันก็บ่เป็นหยังนี่บ่มีปัญหา
นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม เซลล์เบียร์ครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับ หรือว่าติดต่อผ่าน Facebook เลยก็ได้ครับผม Facebook ก็ปิยราช ประสวนศรีนะครับผม เซลล์เบียร์ครับ